สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี ลาน้อยอิงครับ วันนี้ครับคลิปที่สองนะครับของ วันที่สิบเก้า มีนาคม นะครับก็ตอนแรงๆนะครับ หลังจากที่ เลิกการเลิกงานนะครับมาทักทายพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี กันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็สิมาทักมาทายพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเกี่ยวกับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ เมื่อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทำการแสดงเล่นอยู่ที่อำเภอภูหลวงจังหวัด เลยครับ ซึ่งถือได้ว่า เมืองเลยเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยว มากมายนะครับเมื่อนี้ สาวน้อยเฮาเล่นอยู่ที่ภูหลวง หรือว่า จะเรียกได้ว่านะครับเป็นกิมมิคแหล่งท่องเที่ยวนะ เรียกได้ว่า ฟูจินะครับฟูจิเมืองไทยนะครับเป็นอย่างคือว่าฟูจิเมืองไทยเพราะว่าเป็นพื้นที่ สูงนะครับภูเขาล้อมรอบแล้วก็มองไปนะครับบน บน ภาพวิวทิวทัศน์นะก็จะมีเหมือนปล่องนะครับฟูจินะครับที่ของญี่ปุ่นนะครับก็เลยเป็น เปรียบเปยนะครับ ถือว่าเป็นกิมมิคหนึ่งของในพื้นที่ก็ มีฉายาว่า ฟูจิเมืองไทยนั่นก็คืออยู่ภูหลวงหม่องสีสาวน้อยเข้าไป เล่นและก็ทำการแสดงมื้อนี้ครับ อ่า ได้เบิ่ง คลิปนะครับ จากของพ่อเอกนะครับเพื่อนได้ไปฮอด ลงรถตู้นะครับก็ เพื่อนก็บอกว่า มื้อนี้นะครับไปเล่นอยู่น่ะคือ ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกในโลกก็ว่าได้ อย่างที่หมอลำเล่นทั้งภูเขาครับพี่น้อง เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีจังหวัดจังหวะนิมิตหมายอันดีครับ เพราะว่าก็เลย สิขออนุญาตนะครับพาพี่น้องไปเบิ่งคลิป คลิปนี้ครับ ที่ว่าเสียงเสียนุ่นนะครับเพิ่นว่า ครั้งแรกนะครับที่ได้มาเล่น ครั้งแรกนะครับครั้งแรกในโลกก็ว่าได้หมอลำเล่นทั้งภูเขาครับ
ไม่น้อยใจสิไหวบ่
โอ้งานแรกของโลกได้รับถึงภูเขา ครับผมไปไป
ไปไปเขาเนี่ย
ผิดพลาดไปเลยนี่
มันน่าถึงแล้ว
งานไหล ไม่หน่อยล่ะเดี๋ยวนะ
ถึงโน่นครับ
อันนี้ชอบชอบขึ้นเครื่องบินไม่หน่อย
เครื่องบินเครื่องบินยานยาน
อันนี้ว่าตัวเนี้ย
เป็นหรอ
เอารถคันนี้ไงขึ้นได้เลยรถลำโพงรถเวทีขึ้นได้
รถลำโพงขึ้นขึ้นเลย
ตอนแรกผมมาหอดสามคันแรกกันปะเขาจะว่าท่านเชียร์ทาง ผมเลยมาหอดผมไม่เชียร์ทางให้ผมเลยบอกว่า
โอ้ย เป็นตัวอย่างครับ
มาแล้วผมจอดเพิ่มมาแล้ว
เออ
ไม่ต้องเชียร์ทางให้ลงทางนี้ให้รถ
เออวนวนติด
ครับ ผมมาเชียร์ทางเนี่ยมาหอดตอนมาสามคันแรก
สั้นทีรีเลย
เบรกเบรกบีสิบล้อจอดอยู่เที่ยว
บาส เล่นงานที่สั้นสูงอ่ะมีงานสั้นสูง
จะ ผิดพลาดไปได้เลยนี่เนาะ นี่แต่แบบสูงๆเลย
อะไรต้องใจตอนเดือดตรงนี้
สุดยอดครับวันนี้นี่ครับตอนนี้หินนน
โอ้ ขึ้นเป็นนักงานชั้นหกไปถ่ายวิวที่งามใช่ไหมอีก
รับทั้งภูเขากองแถเลยนี่
ครับนั่นก็คือ ส่วนหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับคลิปจาก ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับคลิปของ พ่อเอก ก็คือเมื่อนี้นะครับก็ถือว่าการแสดงนะเป็นงานวัดงานฟรี นะดูข้อมูลนะครับงานฟรี ก็ตามศรัทธานะครับบัตรก็ตามศรัทธา ซื้อดอกไม้ดอกไม้ติดโบเมื่อนี้ผู้ใดไปนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไป เพราะว่าเบิ่งคลิปเจหมูวังแรงๆเนี่ย เพิ่น ได้ปีนเขาขึ้นไปเบิ่งในพี่น้องนี่นิมิตใหม่มิติใหม่นะครับมิติใหม่ในการชมหมอลำเมื่อนี้ครั้งแรกนะครับเทื่อแรกคือเสียนนท์ว่าครั้งแรกที่หมอลำ เล่นบนภูเขานะครับเอาแต่บรรยากาศแบบนี้ก็อย่าไปเบิ่งกันได้ครับพี่น้องซึ่ง เมื่อนี้ก็ถือว่าอากาศ อุณหภูมิมันเย็นลงนะครับเย็นลง เย็นลงแล้วก็ พอดีกับเหรียญเท่งภูเขานะ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับอ่านะครับกลับมาบอกมาจากันนะครับเกี่ยวกับอ่าถือว่าปรากฏการณ์นะครับปรากฏการณ์ใหม่ ไปเล่นอยู่เมื่อนี้ก็ถือว่า เบิ่งคลิปทางของป้อมแปมนะครับ คลิปของป้อมแปมเมื่อเมื่อเช้าเห็นป้อมแปม ถามพ่อพ่อแม่แม่ ที่เพิ่นมางาน ก็เจ็บ เพิ่นว่า ค่าหมอลำนี่หมู่บ้านนั้นประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยหลังคาเรือนสี่ร้อยกว่าครับ เพิ่นก็เจ็บกันบ้านละห้าร้อยนะครับบ้านละห้าร้อย นะออกกันนะครับมาเพื่อมาจ้างสาวน้อยมาจ้าง หมอลำนะครับเบิ่งในคลิปก็เป็นตะมวนบรรยากาศมื้อนี้ป๋อมแปมอ่าทำหน้าที่แทนพ่อกันชัยนะครับเพิ่นแบบพาไป พ่อพ่อแม่แม่เฮาเบิ่งบรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศพาพ่อพ่อแม่แม่ ได้ ไปเบิ่งอ่าบรรยากาศที่ ถือว่าสวยมากครับสวยมากแต่ รถนะขึ้นบ่ได้นะครับพื้นที่มันมีจำกัด ถ้าเบิ่งมื้อแลงนี่ครับ จังว่า มื้อแลงนี่ สิมีหม่องนะครับสิมีหม่องให้พี่น้องเฮาได้ได้ยืนบ่นะครับเพราะว่า โดยพื้นที่จำกัดแล้วก็งานน่ะเพิ่นดนๆเทื่อนะครับเพิ่นดนเทื่อ จังสิมีสาวน้อยไปแล้วก็ เอฟ ซี อีหลาหลายนะครับเพราะว่าได้เบิ่งในคลิปว่าสิเป็นทั้งช่องคลิปช่องหลักของสาวน้อยเฮาแล้วก็คลิปอ่าป๋อมแปมนะครับคลิปน้องเบียร์อาจารย์บ้านก็ เอฟ ซี แฟนคลับอีหลานั่งรถตู้นะครับเป็นขั้นๆมาเป็นสิบ นะครับสิบคนนะมา มารอพบอีหลานะครับมาให้กำลังใจ ลูกสาวนะครับก็เลยมาพบบรรยากาศ งานมื้อนี้ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ให้มาบอกจากันนะครับ ภายในพี่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่เคยไป ภูหลวงนะครับกับมาเม่นมาคุยกัน ในคลิปนี้ได้นะครับมาคุยมาว่าบรรยากาศภายในไปนะครับเคยไปอ่าฟูจิเมืองไทยนะเป็นจังได บรรยากาศหน้าฝนเป็นจังไดเนี่ย หน้าหนาวเป็นจังไดนะครับมีทะเลหมอกบ่นะครับผู้ใดเคยไปท่านใดเคยไป มาบอกมาจากัน ให้ฟังนำในเด้อพี่น้องครับ แต่ที่นี่เบิ่งคลิปนะครับ ให้กำลังใจศิลปินเฮานำเนาะเพราะว่าในการเดินทางขึ้นนะมันค่อนข้างสิสูงชัน รถนะครับรถบัสเฮาก็ขึ้นบ่ได้เนาะรถบัสก็บ่ได้ต้องลำเลียงเห็น เห็นเพิ่นนั่งรถซาเล้งนะครับซาเล้งขึ้นไป เพื่อที่จะ ไปที่ลานแสดงนะครับตรงส่วนรถบรรทุก ก็น่าจะขึ้นพวกรถเวทีขึ้นไปลงตั้งเวทีแล้วก็ต้องทยอยลงมานะครับรถลำโพง รถหนัก บางคันก็แทบสิขึ้นบ่ได้ นะครับนี่คือ มาบอกมาจากันในแรงนี้ในคลิปนี้นะครับ ครั้งแรกนะครับครั้งแรก คือเสียนนท์ว่าล่ะครับ ครั้งแรกของโลกอืมครั้งแรกของโลกที่หมอลำเล่นทั้งภูเขานะครับเอาบรรยากาศคือสิสวยงามนะครับแล้วก็ คลิปภาพวิวทิวทัศน์ เบิงวังแรงๆน่ะทางช่อง ที่มลบอนอนนะครับของ พี เอส ดี เพิ่นลงนะครับเพิ่นลงไว้ภาพมุมสูงที่เพิ่นถ่ายทั้งนางลานภาพบรรยากาศถ่ายลงมา เห็นภาพวิวทิวทัศน์ล้อมรอบสวยงามนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับก็ ถ่ายคลิปนี้นะครับก็ มาบอกมาจากกับพี่น้อง เรื่อง งานของเฮาที่ไปแสดงวันนี้นะครับที่ภูหลวงอำเภอภูหลวง จังหวัดเลยครับ หนึ่งเดียว หนึ่งเดียวครั้งแรกนะครับ ของโลกที่ หมอลำ เล่นหมอลำแสดงเทิงภูเขา นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน Official นะครับขอบคุณที่เข้ามากดติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับแล้วท้ายคลิปนี้ขออนุญาตส่งท้าย คลิป บางส่วนของทาง ทีมบอลลับบอนอนนะครับภาพบรรยากาศ ถนนทางเข้าวัดที่ไปแสดงและก็ภาพวิวทิวทัศน์สวยๆที่เพิ่นถ่ายมุมสูง มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณนะครับ คลิปบางส่วนทางช่อง บอลลับบอนอน พี เอส ดี ครับขอบคุณทุกท่านครับ
เดี๋ยวมาเทียบเติมสนับสนุน เป็นธรรมดาได้แหละลูกประกันยากอยู่นะนี่ตามมาไม่หมูแล้วนะ ออกกันปั๊มออกไปดีครับ ออกไปดีครับ นี่ต่างกัน
ต่ำๆเนี่ย ครับเพิ่นเลยเอามาเฮ็ดเป็นวัด แต่วันนั้นทางขึ้นก็ยังโอ้ย รถจนแค้น ก็บ่ต่ำซะเลยได้แต่มันสูงก็เสาสัญญาณบ่ได้น่ะ ครับผมอยู่สูงก็เสาสัญญาณน่ะ เสาสัญญาณต้นก็ที่พอสามสิบ กว่าเมตรสี่สิบเมตรอยู่บ่